สวัสดีค่ะพี่น้องแม่เพ็ญสิมาอัปเดตหญ้าท้ายเขื่อนอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะที่เฮาปลูกอยู่โน่นไฮ่เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องที่เฮาว่าเฮาปลูกไปประมาณวันที่11 12นะคะ ตอนนี้กะ11 12นี่เฮาน้ำเข้าสองรอบแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ รอบแรกประมาณวันที่15 16นี่แหละค่ะเอาน้ำเข้า เบิ่งต้นหญ้าที่ว่าปลายน้อยๆที่แม่มาปลูกเห็นบ่พี่น้อง แม่จะอัปเดตให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ ต้นใดบ่สมบูรณ์ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะต้นใดมันสมบูรณ์ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง กำลังงามที่เอาฝุ่นฮองพื้นก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หม่องใดมันสมบูรณ์มันก็เกิดงาม ประมาณวันที่31แม่ค่ะพี่น้องก็เป็นเอาน้ำเข้าครั้งที่สองก็พอดีฝนมาตกใส่ ประมาณวันที่31เอาใส่แล้วฝนก็มาตกใส่ประมาณวันที่1ที่2ที่3แม่ค่ะ ฝนก็มารินใส่ก็ยังบ่ทันได้เอาน้ำเข้าอีกค่ะ เอาเข้าแล้วสองรอบพี่น้อง ก็เลยว่าฝนเซาพอดีวันที่31วันที่1ที่2ที่3ฝนต่อเนื่อง มา4 5 6อ่ะก็เลยมาเอาหญ้าก่อนแม่พี่น้อง เสียหญ้าเพิ่น เสียหญ้าออกจากหญ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้เอาน้ำเข้าอีกกะกะว่าเสียหญ้าแล้วก็สิ จังสิเอาน้ำเข้าอีกรอบนึงเป็นรอบที่3แม่ค่ะพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกหน้าแล้งฝนมันก็บ่ทันได้ตกใส่เนาะพี่น้องมีแต่อาศัยว่าเฮาเอาน้ำเข้า คันบ่ยากก็ใส่ประมาณอาทิตย์ละเทื่อล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ เหง้าใดมันสมบูรณ์ก็แต่สะออนเด้พี่น้อง ค่ะอันนี้ก็เป็นล็อกที่สอง เห็นบ่ค่ะ เนื้อที่อยู่นี่ก็ไร่หนึ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าจ้างรถไถเพิ่นมาเพิ่นแสออกมาไร่หนึ่งค่ะ บ่คิดบ่ฝันเด้พี่น้องว่า ปลายน้อยๆแหลมๆมันสิเกิดปานนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแม่ก็เคยประสบการณ์มาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าค่ะหญ้ามันแก่ มันก็เกิดดี แต่ว่าพี่น้อง ที่เคยสั่งหญ้านำแม่เพ็ญก็บ่ต้องคิดอุกคิดอังดอกค่ะหญ้าแม่เพ็ญนี่คันบ่แก่แม่เพ็ญก็บ่ค่อยตัดดอกค่ะ คันมันแก่แล้วมันก็สิเกิดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นใดสมบูรณ์มันก็สิต้นใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง คันมันสมบูรณ์ คันบ่สมบูรณ์ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็บ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มแตกออกมาแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำขี้ฝุ่นยังแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง แล้วก็เอาน้ำใส่สองรอบ เห็นบ่ค่ะ อันต้นบ่สมบูรณ์มันก็สิอยู่ประมาณนี้ อันนี้ล็อกนี่บ่ทันได้เสียหญ้าแหมพี่น้อง บ่ทันได้ดายหญ้าออกให้เพิ่น เห็นบ่ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ จั่งใดมื้อนี้แม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดคิดอยากได้พันธุ์หญ้ากะ ของแม่ก็ยังมีพุ้นล่ะค่ะ ประมาณเดือนพฤษภาค่ะ สิได้ตัดอีกรอบหนึ่ง ซุมที่เฮ็ดพันธุ์ได้เนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดยังบ่ทันได้ได้ หรือว่าคิดอยากปลูกกะ ลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็จั่งโทรมาเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดสนใจพันธุ์หญ้าแม่ก็ได้ เห็นบ่ค่ะ เอาเป็นภาพรวมๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิค่อยเลื่อนให้เบิ่ง ถ้าเฮาเหลียวเบิ่งมันก็เขียวดีล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันได้แตกกอใหญ่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ กะว่าเสียหญ้าแล้วก็สิเอาน้ำเข้าอีกรอบหนึ่งไหมค่ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่เด้อค่ะเด้อ ที่บ่ทันเคยปลูกกะลองศึกษาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ที่แม่เพ็ญได้จัดยูทูบให้นายเลิศ Channel แหมค่ะ นายเลิศ Channel แหมค่ะ ติดตามชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมือใหม่ถ้าบ่เคยปลูกก็ศึกษาเบิ่ง ถ้าอยากลองอยากเฮ็ดกะลองติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ช่องยูทูบของนายเลิศ Channel เด้อค่ะเด้อ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ